สวัสดีครับ ผมกิมทามะนะครับ อันนี้นะครับจะมาแนะนำนะครับ สำหรับคนที่เพิ่งเข้าประเทศมาใหม่ๆนะครับผมนะครับ โดยวันนี้จะมาแนะนำอาชีพเหมือนเดิมนะครับ แต่เป็นอาชีพเริ่มต้นนะครับสำหรับคนที่เข้าประเทศมาใหม่ นะครับแต่วันนี้นะฮะจะเห็นว่าผมไม่ได้เอารถมานะครับ มาตัวเปล่าพร้อมกับเงินเงินสองหมื่นนะครับ ติดตัวไว้นะครับ เพราะว่าเวลาคนเข้าประเทศมาใหม่จะมีเงินติดตัวแค่สองหมื่นนะครับ อ่านะครับ โอเคงั้นเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ อาชีพที่ผมแนะนำนะครับสำหรับคนที่เข้าประเทศมาใหม่ คือการตกปลานะครับ ที่ง่ายแล้วไม่ต้องลงทุนเยอะนะครับ โอเค อันดับแรกนะครับ เราก็ไปเปลี่ยนอาชีพมันก่อนเลย นะครับ เป็นชาวประมงนะครับ เป็นชาวเร่นะครับ ชาวเร่นะครับ ชาวเร่
ไม่มีส่งพิซซ่า
โอเค นะครับ เป็นตอนนี้ผมเป็นชาวเร่แล้วนะครับ <laughs> โอเค แล้วอันดับต่อไปนะครับ เราก็ต้องไปซื้ออุปกรณ์ในการเป็นชาวเร่นะครับ ชาวเร่ โอเค เราก็ต้องไปร้านค้าเนาะ แต่ก่อนอื่น ก่อนที่เราจะไปได้ เราก็ต้องเดินทางไป แต่ผมขี้เกียจนะฮะ ผมจะนั่งแท็กซี่ไปนะครับ ใครจะวิ่งไปนะครับนานนะครับ โอเค ไม่กี่บาทนะครับแท็กซี่นะครับ ใช้ใช้บริการเขาหน่อยนะครับ เศรษฐกิจจะได้ดีขึ้น นะครับ โอเค เวลาเราใช้นะครับ อ่า เดี๋ยวไปทีละขั้นตอน อืม เราต้องกด E เพื่อขึ้นรถเนาะ อย่ากด F นะครับ กด F นี่มีเรื่องเลย เราบั๊กด้วย บั๊กก็คือคุณจะไม่สามารถใช้รถแท็กซี่ได้นะ ต้องระวังคนอื่นมาขึ้นนะเนี่ย นะครับ แล้วก็ปักหมุดนะฮะ ว่าเราจะไปร้านค้าตรงไหน นี่เลยใกล้ๆมีปั๊มด้วย นะครับ โอ้โหไปแท็กซี่เราก็ไม่ธรรมดานะครับเนี่ย โอ้โหด่าด้วยนะครับ <laughs> นะครับเขาเขาเขาพูดถึง ผักที่ไว้กินกับ น้ำพริกด้วยครับ โอเคนั่งแท็กซี่ไปนะครับ โอเค ใกล้แล้วใกล้แล้ว ตอนนี้นี่พระอาทิตย์กำลังจะตกเลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปตกปลากัน โอ้โห ได้ฟิลสุดๆนะฮะ ถึงแล้ว โอเค ร้อยกว่าบาทเองฮะ สิ่งที่เราต้องซื้อนะครับ สำหรับผู้เล่นใหม่เลยเนาะ นะครับมีเงินสองหมื่นซื้ออะไรนะครับ ไปครับ ซื้อเบ็ดนะครับในการตกปลาสิบอันนะครับ ก็หนึ่งหมื่นเนาะ นะครับหรือใครจะซื้อแค่ห้าอันก็ได้นะครับแต่ว่าเวลาตกปลาเนี่ยมันมีการ บางทีถ้าตกพลาดเรามีเสียเบ็ดนะเราจะได้ไม่ต้องกลับมาใหม่แล้วก็ต่อไปเหยื่อเต่านะครับเหยื่อเต่านะครับ อ่ากดไปเลยยี่สิบอันนะครับ อันนี้ถูกเนาะ ยี่สิบอัน โอเค อ้าว พื้นที่ว่างไม่พอ นะครับผมจะยอมทิ้งนะครับที่ผมมีอยู่ นะครับ เพื่อเราจะดูว่าเราจะเหลือตังค์เท่าไหร่วันนี้นะครับ ผมทิ้งเลย นะครับ ทำไมกด E ซื้อใหม่ โอเค ยี่สิบอันนะครับ โอเคต่อไปนะครับอาหารนะครับขนมปังนะครับ เห็นหลอดสีส้มๆข้างล่างไหมฮะนี่คือหลอดอาหารของเราถ้ามันหมดหลอดเราก็ตายเหมือนกันนะฮะไม่ตายสิ อาจจะต้องถึงขั้นเข้าโรงพยาบาลนะครับ นะฮะ จะสลบตรงนั้นเลยต้องรอพยาบาลมาปลุกนะฮะ มาปั๊มหัวใจนะครับอ่าซื้อโค้กไปก็ได้นะครับ แต่ผมแนะนำน้ำก็พอนะ อะไรอ่ะ ผมซื้อไว้แก้วเหรอ่ะ ไปไปไป ลืมเคลียร์นะฮะลืมเคลียร์ของ โอเคน้ำห้าห้าอันก็พอ ถามว่าอะไรมันตึ๊ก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 เนี่ยไม่รู้เหมือนกัน โอเคน้ำห้าอันโอเคนะครับ ใช้สอยอย่างประหยัดนะครับเอาไว้กินเนาะ กินให้มันเต็มเลยก็ได้นะ นะครับ ต่อไปซื้อของอุปกรณ์ครบเรียบร้อยใช้เงินไปแค่ แค่เท่าไหร่วะเบ็ดไม่ได้ซื้อนี่วะ <laughs> เออ เออผมก็เคยทำอยู่ไงไม่ได้เคลียร์ของเกมอะไรฮะ อะไร หนึ่งอันก็ทิ้ง เบ็ดอันละพันนะ เมื่อก่อนนี่ไม่ได้นะ งกมากนะวันนี้เรามาเพื่อความสมจริงนะสิบอัน อ่ะเช็คของในกระเป๋าเลยครับครบป่ะอ่าเบ็ดสิบนะครับเหยื่อยี่สิบ
ขยับไปไกลดิเฮ้ยเดี๋ยวตบเลย
โอ้โหจริงๆเนี่ยฮะ โอเคเราต่อเราดีกว่า อาหาร เอออาหารผม เก้าอันขาดเก้าอัน เนี่ยเราก็จะเจอผู้เล่น toxic ก็มีบ้างนะครับ จะอยู่ในสังคมเนาะ มีคนหลายประเภทนะ อย่าไปซีเรียสนะฮะ ถ้าเราไปด่าเขาต่อเราก็กลายเป็น toxic เองนะครับ อ่ะ ครบแล้วอ่าใช้เงินไปประมาณหมื่นสองเนาะหนึ่งหมื่นสองหนึ่งร้อยเนาะโอเคต่อไปเราไปตกปลาเลยดีกว่า โอเคเหมือนเดิมครับเรียกแท็กซี่นะ เรียกแท็กซี่ครับกดที่ contact นะครับกด G แล้วก็เข้ามาที่โทรศัพท์เอาใหม่กด G นะครับแล้วก็เลือกมาที่โทรศัพท์ แล้วก็กด contact นะครับรูปคนเนี่ย อ่าแล้วก็กดแท็กซี่พิมพ์อะไรก็ได้ครับเรียกเขาเรียกมามานี่หน่อยครับมานี่ come on มามาเหอะอ่ะ มาพิมพ์อะไรไม่ได้เขาจะมาหาเรานะครับ แล้วพอเขามาหา บางทีผมก็กลุ้มใจการขับรถของแท็กซี่เหมือนกันนะฮะ <laughs> บางทีเขาไปติดบงติดบั๊กเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเป็นไหนอะเฮีย เฮีย <laughs> เฮ้ยผมบั๊กตัว F เหรอ อ่าโอเคบั๊กตัว F อยู่ อ่ะ เฮียให้ผมขึ้นเถอะ เฮียเออ ก่อนที่เฮียจะทำทำร้ายข้าวของชาวบ้านเขาเนี่ย โอเคเราก็ปักหมุดนะครับที่ปกตกปลาที่ไหนนะฮะ ความจริงที่เป็นรูปตะขอเนี่ยตกได้หมดเลยนะครับ เนี่ยแต่ว่ามันไม่มีที่ขาย แต่ถ้าไปตรงเนี้ยครับเราสามารถตกแล้วก็ขายนะตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ปักหมุดไป นะฮะแนะนำว่าปักหมุดบนถนนเหมือนเดิมนะครับ เพราะไม่งั้น แท็กซี่คันนี้ไปได้ทุกที่จริงๆครับ <laughs> เออถึงไปไม่ได้เขาจะพยายามนะครับไม่ไม่ส่งเราทักทีนะ นะครับปักหมุดที่ถนนนะครับขอบอกไว้ก่อน <laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวจะลงน้ำนะ <laughs> ไปครับไป เราก็นั่งแท็กซี่ไปชิวๆนะฮะ แต่ว่าถ้าใครเจอเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะเจอคนในเกมนะครับขอเขาติดรถไปได้นะครับ ไม่ต้องเกรงใจนะครับเขาไม่พาไปก็ไม่เป็นไร <laughs> นะครับ หรือว่าคนที่เล่นอยู่เก่าๆเขาจะมีรถแรงๆนะฮะ แต่ต้องดูด้วยนะครับว่าเขาไปหรือเปล่าโอเค นะครับเราก็นั่งแท็กซี่ไปนะครับ สไตล์คนสร้างเนื้อสร้างตัวนะครับมาประเทศใหม่ก็ต้อง ค่อยๆเก็บตังค์ไปนะครับ แล้วก็วิธีเช็ค rate นะครับเหมือนเดิมนะครับ ถามว่า rate ที่ควรตกเหรอ ตกปลานะครับ ผมลงไปเยอะเหมือนกัน ผมแนะนำอ่ะเป็นห้าสิบนะครับ ไม่ควรต่ำกว่าห้าสิบ แต่ผมเคยถามผู้เชี่ยวชาญมาเขาบอกว่า ถ้าขายปลาแล้วไม่ต่ำกว่าเก้าร้อยก็ก็ยังโอเคนะครับ เก้าร้อยคือได้น้อยมากนะ ได้ทีละเก้าร้อย แต่ตังตกปลามันได้ตังไวครับจริง นะ แต่ว่าตังมันอาจจะไม่ได้สูงมากนะครับเรท ตอนนี้ถือว่าราคาต่ำนะฮะ ผมเล่นช่วงเย็นด้วยนะครับเรทมันจะตก บ่อย นะครับ เรทจะเหวี่ยงนะครับคนเล่นเยอะ คนขายเยอะคนทำอาชีพนี้เยอะนะครับเป็นอาชีพยอดนิยมอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับ แต่ไงผมก็แนะนำว่าให้ทำอาชีพนี้ก่อนนะครับสำหรับคนเข้ามาเล่นใหม่ นะครับมีตังเหลือ ถ้าใครอยากแต่งตัวเนี่ย ซื้อเบ็ดสักห้าอันก็ได้นะครับ ห้าพันใช่ไหม เราจะมีตังค์เหลือประมาณหมื่นนึงอะนะครับ ไปแต่งตัวก็ได้นะครับ ครับ แต่ว่าใครยังไม่ซีเรียสอะ หาตังค์ก่อนดีกว่า ก็แบบนี้ก่อนก็ได้ครับ เพราะว่าอาชีพตกปลาก็มีสิทธิ์ได้เงินแสนนะครับ สมมติคุณตกฉลามได้นะครับ มันจะมีวิธีตกอยู่นะครับ ผมเคยตกได้อยู่ครั้งหนึ่งนะครับ ตกยากเหมือนกันนะฮะ แต่มันเหมือนแบบการสุ่มกาชาปองนะฮะ มันก็มีการลุ้นเนาะ มันไม่ได้ตกได้ง่าย พอตกได้มันก็ขายได้ราคาครับ ตัวละแสนนะครับ ฉลาม ขั้นต่ำนะครับ ราคาขั้นต่ำแสนหนึ่งโอเค นี่ โอ้ อุ้มมันไปไหนไม่รู้นะฮะ เออ แนะนำนะครับว่า อืม ตกให้ได้เงินเท่าไหร่ดีเนาะ ถึงไปอาชีพอื่นใช่ไหม อืม ผมว่ารถสักสองคันก็โอเคแล้วเนาะ ซื้อรถสองคันได้นะครับ เอางี้ดีกว่า ตกให้ได้แสนหกนะฮะ เงินแสนหกนะครับ นะครับ แต่ว่าถ้าอยากไปทำอย่างอื่นก่อนก็ได้นะครับ แต่ว่ารวมเงินให้ได้รถซื้อรถสักคันนะฮะ คือมันจะมีรถแสนหกอย่างที่ผมแนะนำไปคลิปที่แล้วใช่ไหมฮะ อันนั้นอ่ะคือเร็วด้วย เก็บของได้เจ็ดสิบกิโลด้วย แต่มันจะมีรถที่ใช้ชั่วคราวอ่ะนะครับ เก้าหมื่นนะครับ อันนี้เก็บของได้หกสิบกิโลนะครับ ก็สามารถขนของได้เหมือนกัน ขนของง่ายด้วยนะครับ เพราะมันไม่มีเศษสิบเนาะ เพราะส่วนมากเราเก็บของได้ทีละสามสิบใช่ไหมครับ เออ ถ้ามันหกสิบกิโลมันจะพอดีใช่ไหมฮะ แต่ถ้าเจ็ดสิบมันจะมีเศษอีกสิบอะไรเงี้ย แต่มันก็ได้ปริมาณ โอเค นะครับ อืม เราก็ชิวๆครับนั่งแท็กซี่มานะครับ หรือว่าใครใจถึงอยากเปย์ก็โดเนทได้นะครับ ถือเป็นการสนับสนุนเซิร์ฟเวอร์ด้วยนะครับ สนับสนุนประเทศนี้ด้วยนะครับ นะครับ จ่ายเงินเข้าประเทศเนาะ จ่ายเรียบร้อย จ่ายยังอ่ะ จ่ายยัง ผมลืมดูอ่ะ ยังแน่เลยอ่ะ อ้าว แย่แล้ว <laughs> งานเข้านะครับ ทีนี้ผมก็จะบัก บักมีเรื่องกับ แท็กซี่ไม่เป็นไรครับเอาไปตกปลาเลยดีกว่านะครับ มาดูโอ้โหพระอาทิตย์ตกพอดีเลย วิวดีนะ พระอาทิตย์กำลังอู้ ไม่เป็นไรทางลัดครับ ทางลัด เนี่ยบริเวณนี้ตกได้หมดเลยนะฮะ เริ่มดี โอเคนะครับต่อต่อ โทษทีอ่ะไป อ่าเรามาถึงทะเลของเราแล้วนะฮะเราเป็นชาวประมงนะครับ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินเลยนะครับ วิธีการตกนะครับกดไปที่กระเป๋าเนาะ นะครับกด G แล้วก็เลือกกระเป๋านะครับแล้วเราก็จะมาเจอหน้านี้นะครับ เรามีเบ็ดสิบอัน กดคลิกลากไปที่เลขหนึ่งหรือเลขอะไรก็ได้นะครับที่เราต้องใช้กดนะครับหนึ่งถึงห้าแล้วก็ต่อไปเหยื่อนะครับในการตก นะครับวิธีการใช้นะครับเมื่อกี้เราใส่ไปเลขหนึ่งเนาะกับเลขสองเลขสองเป็นเหยื่อกดเหยื่อก่อนนะครับใส่เหยื่อแล้วนะครับแล้วก็กดเลขหนึ่งนะครับ นะครับเพื่อใช้เบ็ดตกปลานะครับ โอเคประมาณนี้เลยนะครับ เหมือนเดิมนะครับเราเก็บปลาได้ทีละสามสิบตัว แล้วเราก็เอาไปขายนะครับ สามสิบตัวนะฮะ อันนี้ไม่ใช่แล้วอยู่ดีพกปืนมาเฉยอ่าเขาจะมีหลอดข้างบนนะครับ พรามเขียวให้กดตัว E นะครับ อ่าโอเคอันนี้มันมีเหตุเกิดขึ้นได้นะครับ เมื่อกี้ผมเสียเบ็ดไปหนึ่งอันกับเหยื่อหนึ่งอันนะอันนี้ไม่ได้เกิดจากการที่เรากดสีแดงสีเขียวนะครับอันนี้เป็น เป็นการแบบว่ามีโอกาสที่จะเสียเหยื่อและเสียเบ็ดนะเหมือนเดิมครับกดที่สองแล้วก็เลขหนึ่งนะครับ นะครับส่วนมากที่หลุดอย่างนี้ได้ส่วนมากจะเป็นปลาฉลามนะครับ ที่กินแล้วทำให้เราเสียเบ็ดเสียเหยื่อเนี่ย นะครับ ตกไปนะครับเราจะได้ปลาตัวเขียวๆนะครับเดี๋ยวดูนะฮะ ปลาเขียวเนี่ยเราเก็บได้สามสิบตัวนะครับ นี่นะฮะสิบอันนะครับสิบตัวนะ อ่ามันไม่มีปลาครับตรงนี้เราจับไปแล้วเราก็ต้องเปลี่ยนที่นะในการตก ขยับไปเรื่อยนะครับ ถือปืนตลอดเลยนะครับ <laughs> ก็ชิวๆครับช่วงเย็นนะครับ มามาตกปลาก็ได้นะฮะ อาทิตย์ใกล้ตกดินแล้ว ขยับขยับเนี่ย หาปลาหาปลานะครับ ถือปืนน่ากลัวจัง เขามีชุดให้เปลี่ยนด้วยนะครับผมเดี๋ยวพอครบสามสิบตัวเดี๋ยวผมพาเปลี่ยนชุดอาชีพนะ ชุดทำอาชีพนะครับ ชุดประมงนะฮะ ชุดนักตกปลานะครับ ช่วงเย็นน้ำขึ้นนะ ฟักปืนอีกแล้ว โหดจริง อืมโอเค รอบนี้น่าจะครบแล้วฮะเดี๋ยวดูกัน โอเคนะครับครบสามสิบตัวแล้วนะครับ อันนี้คือทางลัดนะครับ ทำไมสอนทางลัดไปก่อนแล้วเนี่ย เออแล้วก็เข้ามาที่วงสีฟ้านี่ครับสีน้ำเงินเนี่ยอ่าได้ทีละพันพันสี่เนาะนะครับ ปกติต้องลงบันไดเนี่ยฮะลงขึ้นบันไดตรงนี้นะฮะเห็นไหมฮะโอเคพาเปลี่ยนชุดประมงเนาะ ชุดอาชีพนี้นะครับ อ่ากด อี นะครับเปลี่ยนชุดทำงานนะครับ เรียบร้อยนะครับผมก็เป็นชาวเร่เต็มตัวแล้วนะครับ ไปครับชาวเร่อ่าพาขึ้นทางขึ้นลงทางปกติหน่อยฮะ บางทีมันมันช้าอ่ะ <laughs> โอเค ลองขึ้นเอาแล้วครับ
โอ้
<laughs> โอเคต่อ คนนี้นี่ที่เขา toxic ใส่เราปล่อยเขาไปเลย เราก็มาตกปลานะครับ ถ้าตกไปเรื่อยครับเรามีสิทธิ์ได้เต่าแดงนะครับ มันจะเป็นเต่านะครับแล้วก็มีขอบแดงๆรอบตัวนะครับ ถ้าเราใช้หนึ่งตัวเนี่ยเราสามารถใช้ได้เรื่อยๆเลยนะครับ
แล้วตั้งแต่ผมหายไปนี่คนหายไปเยอะเลยนี่หว่า เนี่ยดูออกเนี่ยคนหายไปเยอะเลยตั้งแต่ผม
เราจะไม่ฟังเขานะฮะ อ่าแล้วก็เรามีสิทธิ์ตกได้เต่าแดงนะครับ เต่าแดงเนี่ยเราใช้สามารถใช้แทนเหยื่อปกติได้นะครับแล้วมันก็ไม่มีวันหมดนะครับแล้วก็ไม่มีวันหักนะครับเต่าแดงหนึ่งตัวนะครับแต่ว่าถ้าเราตกเต่าแดงได้สองตัวเนี่ย เรามีโอกาสเสียเต่าแดงนะครับแต่ว่าเราจะมีโอกาสได้ฉลามนะครับ แต่ถ้าเต่าแดงหนึ่งตัวเราจะไม่ได้นะ น่าจะไม่ได้นะ ตั้งแต่ผมตกมาเราจะไม่ได้เลยนะครับ ต้องสองตัวขึ้นไปนะครับถึงจะมีโอกาสได้ฉลามนะครับ นี่ฮะ ถ้าเราใช้เหยื่อธรรมดาจะเป็นอย่างนี้นะครับ มีสิทธิ์เสียเหยื่อเสียเบ็ดนะครับ ที่ผมไม่ซื้อมาเยอะเพราะอย่างนี้นี่เองนะครับ เดี๋ยวผมลองตกเต่าแดงให้ได้สักตัวนะฮะ เดี๋ยวดูก่อนนะมันจะนานไหม เออ ประเทศนี้นะครับ มีสามเซิร์ฟให้เลือกเข้าใช้นะครับ อ่า เซิร์ฟหนึ่ง เซิร์ฟสอง จะเป็นเซิร์ฟทั่วไปนะครับ อ่า แล้วก็ เซิร์ฟ แล้วก็เซิร์ฟสาม
โอ้มาเจอนักเลงนี่
จะเป็นเซิร์ฟ พี วี พี เอ้ย วี ไอ พี นะครับ คือต้องเติม วี ไอ พี นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เข้าเงินเข้าประเทศนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเขาเอาเงินไปพัฒนาประเทศหรือเปล่านะครับ <laughs> นะครับ เอาแค่นี้นะ เหมือนเขาอยากจะคุยกับผมเลย
กุ้งกิม
<laughs> อยากคุยด้วย โอเค ตกปลาเต็มหรือยังนะ โอเคนะฮะ เดี๋ยวรอบนี้ก็น่าจะพอแล้วนะอาชีพนี้ง่ายๆนะครับ อย่างที่ผมบอก อย่างที่ผมทำให้ดูเนี่ย แล้วเราก็เอาไปขายเนาะ นะครับ โอเค ความจริงอยากตกปลาฉลาม โอ้เด็ดตกเขาไม่ตกเลย อยากตกเต่าแดงให้ดูสักตัวนะฮะ คือ ถ้าเห็นเต่าแดงแล้วปุ๊บเราก็มาวางแทนเหยื่ออันเดิมครับ เลขสองเรานะครับ เราก็กดตกปกติเลย แล้วเราจะไม่เสียเหยื่อแล้วนะครับ ครับ แต่ว่าถ้าเราใช้เต่าแดงเนี่ย เราจะไม่มีสิทธิ์ตกได้ ได้เต่าแดงนะครับ จะได้ปลาเขียวกับปลาฉลามเท่านั้น นะครับ แต่ปลาฉลามต้องใช้เต่าแดงสองตัวอย่างน้อยนะครับ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปจะยาวเนาะ เพราะไม่รู้ว่าจะตกได้เมื่อไหร่เนาะ เต่าแดงกับฉลามเนี่ย โอเค เดี๋ยวนี้นะครับ ใครมีคำถามอะไร อันไหนสนใจหรือสงสัยอะไรนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์สอบถามมาได้นะครับ หรืออยากให้ทำอะไรในเซิร์ฟนี้ให้ดูนะครับ หรือข้องใจ ในส่วนไหนก็คอมเมนต์มาสอบถามให้นะครับ เอ้ย มาสอบถามได้นะครับผม โอเค วันนี้นะครับ ผมกิมธรรมะนะครับ ขอตัวลาไปก่อน พร้อมกับชุดชาวประมงนะฮะ เป็นชาวเร่นักตกปลานะครับ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ นะฮะ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม สวัสดีครับ